สวัสดีครับมื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่น้อง ตามไปเบิงเคล็ดลับในการปลูกหอมแดง ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดหอมแดงค่อยได้หัวใหญ่ น้ำหนักดี หัวแน่น มีคุณภาพ ปีที่แล้วพื้นที่ในการปลูก 1.5 ไร่เฮ็ดน้ำหนักได้ 15 ตันครับ ไร่ครึ่งได้ 15 ตัน เฉลี่ยไร่ละ 10 ตันครับ เฉลี่ยไร่ละ 10 ตัน พิกัดอยู่ดอนตำแย่ หมู่ที่ 4 บ้านค่อนกาม ตำบลค่อนกาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ เบิ่งหัวหอมศรีสะเกษครับ หอมแดงศรีสะเกษหัวใหญ่ๆ หัวเป้งๆ
คุณเก็บออกจากสวน
ตอนนี้คือหอมสด
อีกอาทิตย์นึงนี่
ๆ ให้เบิ่งคัก
ๆ อะไร
ให้เบิ่งคัก
นึงนี่ให้ถามมาเปรี้ยวบ่ไอเอกก็สั่งไป100 โล
บ่อันนี้อีกอาทิตย์นึงไปแล้วก็ส่งไลน์มาเลย
เออ
ไปเบิ่งเลยอีก
อันนี้คือหอม หอมแดงศรีสะเกษ
แม่
ส่วนผมแตกดีกว่านี้อยู่เนี่ย
นี่คือละหัวหอมพี่น้องจะว่าหัวหน่อยหัวใหญ่เบิ่งเอาเด้อ นี่
10 โล
เป่ง
ว่าก็บ่แตกว่ะ
ๆ โอ้
โหก่อนถือก่อนแตกเลย
คนอยากได้ไข่ไก่มาเจียวไปเบิ่งเด้ นะ
นั่นมากระทบลูก
หัวหอมหัวหอมบ่นะ เอ้า สำหรับคลิปนี้เป็นตอนที่2ซึ่งต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับ ไปสอบถามเคล็ดลับรายละเอียดในการดูแลรักษาหอมแดงให้ได้คุณภาพสำหรับแปลงนี้พื้นที่ไร่เคิง ปีที่แล้วเฮ็ดสถิติไว้ที่ 15 ตันครับ ผักไงซ้ำนี่เฮาหดเปียกปานใดครับ
ก็มันชุ่มชุ่มเติบเลยครับ
ให้มันขวบมือแม่นบ่
ครับ ผักกำลังสิเป็นสาวพอดี
แม่นผักกำลังเป็นสาว
หาเพิ่นมาพาดูโพด
<laughs>
หาเขามาพาดูโพด หยอกกันแลนมา
กางเต็นท์นอนอยู่โพ้นผักเลยแม่นบ่
ครับ
โอ้อากาศดีเด้เนี่ยอากาศดีนี่
นี่คือบ่ทันหนาวเลยพี่
มาวางหันอยู่ 2-3 มื้อ เพราะแต่เป็นไข้ดีๆเสียซ้ำบ่นี่ มีหมอกบ่ยามมื้อเช้า
หลายครับหมอกหนา
คือแต่หมอกหนาเนี่ยผักก็งามเลย
งั้นครับ
ถึงว่ามันบ่หนาวแห้งแต่ว่าเวลาหมอกลงอากาศมันก็เย็นอยู่
ครับผม
มันนี่หอมเฮาก็สิได้ลงหัวพอดี ถึงช่วงพอดี
แต่ว่าคันหนาวแบบบ่มีหมอกอะบ่ดีปานใด
ตัวนั้นคืออันตรายเนาะ
ครับผม
คืออากาศเย็นอากาศหนาวหมอกบ่มีนี่อันตราย
ครับ
มันหนาวแห้ง
ขาเฮามันสิใบแห้งเป็นแนวน่ะ
ๆครับคืออากาศมันแห้ง แต่ว่าถ้ามีหมอกก็คืออากาศมันชื้น มันมีความชื้นในอากาศบัดนี้ผักมันก็งาม
ครับ ที่แรกอะ เช่าปลูกก็ได้หลายปีแล้วล่ะครับ
คือก่อนหน้านี้ราคาผักบ่ค่อยดีปานใด
ครับ
เขาลงทุนหลาย
เช่าปลูกมา6 ปี 7 ปี เช่าปลูก
บัดนี้พอแต่มาเริ่มต้นใหม่บัดนี้ก็ได้ผลทันทีเลย
ครับแม่น
ประสบผลสำเร็จ
ปลูกปีพอดี
คือแนมเบิ่งแต่สีผักครับคือเขียวนี่เขียวเสมอ
ครับ
ต้นใหญ่เสมอ
ครับผม
คือมันเป็นเทคนิควิธีการที่มันเลียนแบบกันบ่ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับโพ่น คือโพ่นไผโพ่นมัน
ครับช่วง
เขาต้องศึกษา
ช่วง10 มื้อ 12 มื้อจังซี่
ครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดให้ผักเฮาขึ้นได้ดีก็งามครับถ้าเฮ็ดขึ้นบ่ได้ก็คือ
คือช่วงอาทิตย์แรกนี่ถ้ามันผักขึ้นได้นี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเลยแม่นบ่
ครับผม
10 มื้อ10 มื้อหลังปลูกเนาะ
ครับผม
10 มื้อหลังปลูกเฮ็ดจังใดให้ผักมันสามารถแตกยอดออกมาได้
ครับ
แตกออกมาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ดูแลเอา
แม่นครับ
นั่นคือช่วงที่ผักกำลังลงหาก
กำลังผสมขึ้น
บัดนี้บางคนนี่ถ้าเพิ่นคือเสียบบ่ดีมันก็ถอนเนาะ
แม่นครับมันโยก
เสียบบ่ดีมันโยกเวลามันโยกบัดนี้หอมมันก็ลงหากบ่ได้
ครับแม่นครับ
เวลาเฮาหดบัดนี้มันก็เฮ็ดให้หอมถอน
ครับ หากผักเฮามันบ่นิ่งนะครับ ที่รถที่เขากินยังไงก็กินบ่กินบ่แซ่บ
คือเวลาเฮาหดเดี๋ยวผักมันโยกเนาะ
ครับผม
หากมันม่อนลง
แม่นครับ
เพราะว่าหัวมันค่อน
ครับ
เวลาปลูกนี่เพิ่น จักสิว่าจังไดล่ะเนาะ
เพิ่นเหน็บบ่ดี
เพิ่นเหน็บบ่ดี คือฟ้าวปลูก
<laughs>
มันก็มีผลหลายอย่างมันขึ้นอยู่กับดินเฮานำ
ครับ
มันขึ้นกับการรดน้ำแม่นบ่
ครับ
การรดน้ำช่วงปลูก
ครับ
บัดนี้เจ้าของโพนต้องรดเองแม่นบ่
ครับ
รดเองเบิ่งเองความเหมาะสม
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นรดให้เฮาบ่ได้
ครับ
ถ้าเปียกหลายก็บ่ดี
ครับ
ถ้าบ่เปียกก็ปลูกยาก
แต่ว่าเปียกก็เหน็บมาลง
คือคำว่าพอดีนี่มันเว้ายากเนาะ
แม่นครับ
คำว่าพอดีมันเว้ายากว่าเฮ็ดส่ำใดมันสิพอดี
ครับ
ไถส่ำใดสิพอดีหดส่ำใดสิพอดี ปลูกส่ำใดสิพอดีคำว่าพอดีพอดีเนี่ยมันเว้ายากเด้
ต้องเคยเฮ็ดเคยเฮ็ด
เออ มันต้องเคยเฮ็ด คือแนมเบิ่งเนี่ยมันคือง่ายเนาะ
ครับผม
ปลูกผักเนี่ยแนมเบิ่งมันคือง่ายแต่ว่าเวลาเฮ็ดเนี่ยมันบ่ได้ง่าย
ครับ
เพราะว่ามันมีปัญหาให้เฮาได้แก้ตลอด คือเฮาต้องเรียนรู้ปีต่อปีเนาะ
ครับแม่น
คือประสบการณ์เก่ามันก็เป็นองค์ความรู้ของเฮาแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในปีต่อปีนี่เฮาต้องแก้มันเกิดผู้ใดแก้ปัญหาตกก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
คือเฮาเฮ็ดนาเนี่ยแหละเฮ็ดนามาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนี่ย ปัญหาแต่ละปีบ่คือกัน
แม่นครับ อยู่ให้แปลว่าน้ำน้อย
บางปีก็ว่าน้ำน้อยบางปีก็ว่าน้ำหลาย
นี่นะครับมันบ่เป็นโรคคือกันกับแถวบุรีรัมย์อหย่างนี้เนาะครับ
ครับผม
แถวบุรีรัมย์เขาเป็นโรคแดงตายไปเลยจะแรงเลย
ปลูกหอมก็คือกันปลูกหอมเฮาก็ต้องเรียนรู้
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ของเฮาเอง
ครับ
เพราะว่าโพนไผโพนมันดูแลรักษาเอา
แม่น
ปัญหาก็เป็นปัญหาของเฮา
ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งจังสิฮู้ครับ
<laughs>
มันไข่ก็ได้มาหาเด้
คือช่วงที่เฮาบ่สำบายเฮาก็ต้องออกมาหาเพิ่นอยู่ดี
แม่นครับ
ขาดบ่ได้
แม่น
ต้องดูแลซุมื้อซุมื้อ
ครับต้องมาพ้อกันทุกมื้อ
อันดับแรกนี่เฮาต้องมีใจเนาะ
ครับแม่น
ต้องมีใจคือทุ่มเททุ่มเทให้เขา
ครับ
เวลาเฮ็ดแล้วต้องทุ่มเทให้เขา ต้องมีเวลาเบิ่ง
มีหยังล่ะมีหยังก็ได้หามาให้นะ
<laughs>
อยากให้เพิ่นมีเพิ่นงาม
ว่าปลูกผักนี่ดูแลยากกว่าเลี้ยงลูกไปแล้ว
ครับ
<laughs> แม่นบ่ ดูแลยากกว่าลูกเพราะว่าเป็นหยังบ่ได้เขาต้องอยู่ใกล้ชิด
ถนอมได้จะเสียดายบ่ได้
ครับ
บ่ได้คือว่ายามขายเสียดายก็บ่เสียดาย
แม่น
แต่ว่าถนอมบ่ถนอมนี่ดี ย่านได้เพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่ เลี้ยงยากก็ลูก
ของเฮาก็เพิ่งหว่านปุ๋ยไปใหม่ๆแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับแม่นครับ
เพราะว่ายังมีเม็ดปุ๋ยเห็นอยู่
หว่านปุ๋ยไปได้3 มื้อนี่ครับ
หว่านปุ๋ยได้3 มื้อแล้ว
90บ่ครับ
คือรีโมทตัดไฟ
ครับ
ถ้าอยู่ในเพจก็290
ครับ
ถ้าอยู่บ้านเฮาดิ
เอามาต่อสายเอาอยู่บ้านเฮา600ครับ
ว้ายราคาคือต่างกันคักแท้
ตอนนั้นทีผมยังเงินอยู่ อยู่ในเพจเดียวกันนี่แบบเดียวกันแต่ว่าเขามีสายต่อเสียบมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนแค่สาย
เฮาก็แค่มาต่อ
600คือกันเนี่ย
เฮาก็แค่มาต่อซื่อๆเนาะ
ผมก็เลยเอาแบบผมมีสายไฟผมก็มาต่อ
โอ้มันก็บ่ยากดอกบ่ยากดอก
เอามาลองมึงมันฮะใส่ดีก็จัง ซื้อมาอีก2 อันนะครับเอาไม่เอื้อยนำ
คือส่วนใหญ่เพิ่นใส่รีโมท
ครับ
มันคอยบ่ยากเวลาเฮาลากสายเฮาบ่ต้องไป
แม่นครับ
ย่างหาปลั๊กไฟเนาะ
ครับผม
อยู่หม้องใดมันก็
แล้วก็ปลอดภัยนำ
แม่น มือเฮาเปียกๆเฮาไป
ครับ
จับสวิตช์จังซี่มันก็ยาก
ครับ ครับถ้าใบมันบ่กล้วยกันแนวนี่มันก็บ่งาม คันใบกล้วยกันไป มันก็จะงาม
คือใบกล้วยจังซี่แม่นบ่
ครับ คือว่ายอดมัน ขึ้นมามันก็เลยอ่อนคือแก่
ครับ
เป็นแนมเห็นหม่องใดเป็นสั้นแน่ งามอยู่มันหัวงามคนละแบบเห็นบ่
มันบ่เป็นหัวแม่นบ่
ครับเป็นครับ มันเองหัวบ่พอยีปานใดแต่มันหัวเสมอ
ถ้าใบกล้วยกันนี่มันเป็นจังไดใบกล้วยกันนี่
มันก็ จะถือผักนี้นะครับ
ครับ
เป็นผักนี้แต่เป็นผักบัวกลางมันก็ถือ ใบก็อยากสั้นๆแต่ผักบัวน้อยบ่มันจะเป็นข้อเงาๆนะครับ
ข้อยาวๆใบสั้นๆ
ครับ
แสดงว่าเฮาเบิ่งใบมันเฮา ก็เดาได้แม่นบ่
ครับแม่นครับ
เฮาเบิ่งใบเนี่ยเฮาก็เดาได้นี่จังใบจังซี่นี่เฮาก็เดาได้แม่นบ่
ครับแม่น
ถ้าใบกล้วยกันจังซี่นี่ คือหัวใหญ่หัวงาม
ครับจะถือผักนี้น้ำเพิ่นอยู่ แต่ที่ตรงที่ว่ามีปัญหามันแนวผักบ่แพง
ครับ
ก็พอซื้ออยู่
นี่คือใบผักกล้วยกันจังซี่
ครับผม
มันแตกออกเนาะมันแตกเนาะ
ครับแม่นแตกยอดมันออกครับ
ใบมันบ่ซื่อใบบ่สั้น
ครับมันอยู่ไปสั้นพุ่น ช่วง เหลืออยู่ประมาณ14มื้อ12มื้อจังซี่นะครับ
คือสองอาทิตย์สุดท้ายแม่นบ่
ครับแม่
ตอนนั้นใบตั้งแล้ว
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ถ้าแม่นใบจังซี่นี่ก็ถือว่าสุดยอดแฮง
ครับ เดี๋ยว2 อาทิตย์สุดท้ายจังซี่ล่ะมันก็สิสั้นขึ้น นั่นก็พร้อมเก็บได้แล้วนะ
พร้อมเก็บได้
ครับผม
คือโตลักษณะของใบมันก็เป็นโตบ่งบอกตัวหนึ่งแม่นบ่
ครับผม
ว่าหอมพร้อมที่จะเก็บแล้ว
ครับใบมันสิมนออกสีมันมน
ออกสีมนๆใบตั้งใบสั้นแม่นบ่
ครับผม
คือเฮาก็บ่ได้นับแต่เวลาอย่างเดียว
ครับ
เฮาก็เบิ่งลักษณะของโตต้นหอมนำ
ครับผม บางปีของบางคนก็ โอ้80มื้อก็มีนะครับ
80มื้อก็มี
ครับ
คือผักมันบ่ใหญ่
ครับบ่ครับแต่อากาศมันดีๆจังซี่ผักมันงามดุน
คือมันงามโดน
ครับ
คือถ้ามันงามแห้งหลายมันงามแห้งหลายเขาต้องใส่เวลาโดนขึ้นแม่นบ่
ครับ ใช้เวลาโดนขึ้น
แทนที่เฮาสิได้เก็บจัก
ประมาณ60
60มื้อ
ครับผม
ก็ต้องขยายไปอีก
ขยายไปอีก2 อาทิตย์
คือผักงามแต่อากาศมันบ่ได้
ครับ ถ้าผู้ใดปลูก ผ้าผลยังสิก็ โอกาสงามยากครับ
ครับ
เพราะว่าดินมันสิ ชุ่มอยู่เลยนะ มันเฮ็ดให้ผักเราบ่กินอาหารเลย เกิดใบเหลือง
บัดนี้ผักของเฮาในช่วงปลูกนี่ ปลูกอยู่ในช่วงน้ำแกงขึ้นพอดีที่นี่
ครับผม
แต่ว่าในพื้นที่ของเฮามันบ่มีฝนเนาะ
ครับแม่น
มันบ่มีฝนแต่ว่าน้ำแกงหังมา
ครับผม
น้ำแกงมาผู้ใดอยู่ใกล้มูลก็คือถึงน้ำท่วม
ครับ
บัดนี้เฮาอยู่ไกล เฮาอยู่ไกลเฮาก็เป็นโพนถึงว่าโพนเฮาบ่สูงก็สร้างแต่ว่า
ครับ
ดินมันได้
ครับ อยู่ไกลน้ำไกล
ครับ
ดีกว่ากัน
มันถึงช่วงพอดี
ครับ ผมก็ยังบ่คิดว่ามันสิใหญ่ไวปานนี้เลย สามมื้อมานี่ล่ะมัน ใหญ่ไวแฮง
มันใหญ่ไว
ครับ
เพราะว่าขี่รถมาทั้งมันข้อนี่ หาโพนได้งามบ่มีแหม
ครับ ครับมันพ่อพี่โอ้ย
คือปกติผักบ้านค้อเมืองแสนเนี่ยมันจะขึ้นพร้อมกัน มันจะเป็น
ทุ่งผักเลย
แม่น เป็นทุ่งหอมแดงเนาะแต่ว่าเป็นทุ่งหอมแดง คือหลายพันไร่อะ
ครับแม่นครับ
แนมไปมันสิงามมันเถาะแต่ว่ามาปีนี้นี่พื้นที่หมองหันมันบ่ได้ ขนาดผักเพิ่นปลูกบ่ได้เป็นโรคเป็นหยังมันก็บ่ได้งามจังซี่
ครับ มันพ่อก็โอ้เจ็บไปหลายคนอยู่ แกน้ำแกงนี่ล่ะ
โอ้ยว่าเกือบเบิดแล้วส้นนั่น
ครับมีแต่ผู้เหงาๆเลยปีนี้
<laughs>
จะรีบตัวเขา ที่ตัวพวกเฮ็ดเกษตรทั้งวันโอ้ยเมื่อย
มันนี่ลงทุนไปหลายสำตัวล่ะ
ครับแม่น
มันนี่ไร่หนึงเฉลี่ยถือหลายปานใดจักหมื่น
40,000นี่บ่ขาดแล้วครับ 40,000-50,000นี่บ่ขาด
คือไร่หนึง
ครับ
คือไร่หนึงลงทุนไปนี่คือประมาณ 4-5 หมื่นเนาะ
ครับ
นี่คือเป็นทุนมาตรฐาน
ครับ
บ่ว่าเฮ็ดหม่องใดก็ตาม
ครับผม
มันแพงหนึ่งกับพันธุ์ผักก็แพงเนาะ
ครับ
พันธุ์ผักก็แพง
ปุ๋ย
ค่าปุ๋ยอีก
ครับ
ค่าพี่น้องมาซอยปลูกนำ
แม่นครับ
การดูแลรักษา ตั้งแต่เริ่มต้นต้นจนได้กู้ก็คือประมาณ 40,000 50,000นี่ล่ะ
ครับผม
ต่อไร่ ถ้าแม่นราคาผักบ่ดีปลูกหอมบ่ได้ผักบ่งามบ่ลงหัวจังซี่ก็คือขาดทุน
ครับ โอ้
บัดนี้ราคาที่เป็นราคาที่เฮาอยู่ได้นี่ประมาณจักบาท
ถ้าผักบ่ต่ำกว่า12 บาทก็อยู่ได้นะครับ
คือราคามาตรฐาน คือบ่ต่ำกว่า12 บาทคำว่า12 บาทคือผักสดเนาะ
ครับผม
ผักสดผักกู้จากโพน
ครับ
12 บาทเฮาอยู่ได้
ครับ 2 บาทก็อยู่ได้
คำว่าอยู่ได้นี่ผักต้องงามเลย แม่นบ่ เป็นผักงามมาตรฐาน มาตรฐานทั่วๆ ไป
ครับ ถือว่าพอใช้อยู่นะครับ
ครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับส่วนหนึ่งครับ ในการดูแลรักษาหอมแดง สำหรับคนที่สนใจที่จะปลูกหอมแดง และก็คนที่สนใจในการเอาข้อมูลไปพัฒนาปรับปรุง แปลงปลูกหอมแดงของเจ้าของครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตาม สวัสดีครับ